อ่าเห็นไหมเก่งมากเข้าสู่เส้นทาง เอาเลี้ยวเข้าไปหน่อยลูกจะจะเอียงแล้วจะเอียงแล้วเลี้ยวเข้าไปหน่อยเลี้ยวเข้าไปหน่อยครับเออเออเอ๊ะ
อีกนิดเดียว
Are you okay? โอเค เออโอเค โอเค
เก่งมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับคลิปบันทึกอันปัง สำหรับคลิปนี้จะชวนไปเล่นจักรยานขาไถกัน ไปกันเลย
ฟัง
มาทางนี้มาทางนี้
ฟังหนูลองไปทางนู้นไหมลูกโอ้โหเก่งเลย พอมาปุ๊บก็ อันนี้เลยขี่เลยสำรวจกันสำรวจกัน
มามามา
เขาสำรวจอยู่ว่าเขาจะขึ้นไหมใช่ไหมสำรวจก่อน
ตรงนี้มันตรงนี้มันชันนะ
ลาดชันลาดชัน อืมให้เขาสำรวจก่อนสำรวจกันแป๊บนึงอาจจะออกนอกสนามแล้วลูกวนวนวนไปทางนี้วนไปทางนี้ครับวนไปทางนี้ก็ได้ครับปังจะออกนอกสนามแล้วลูกไปทางนู้นไปทางนู้นวนวนไปทางนู้นครับไปทางนู้นเลยเดี๋ยวไปทางนู้นเลยออกนอกสนามอีกแล้วออกนอกสนามอีกแล้วออกนอกสนามอีกแล้วลูกเลี้ยวเลี้ยวถ้าถ้าออกนอกสนามมันเป็นสนามที่อันตราย
เลี้ยวมาทางนี้ทางนี้ เลี้ยวมาทางนี้ทางนี้
เลี้ยวเลี้ยวเออเลี้ยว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 
เลี้ยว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 
อ่าเห็นไหมเก่งมากเข้าสู่เส้นทางเอาเลี้ยวเข้าไปหน่อยลูกจะจะเอียงแล้วจะเอียงแล้วเลี้ยวเข้าไปหน่อยเลี้ยวเข้าไปหน่อยครับออกแล้วออกแล้วออกแล้วเลี้ยวเข้าไปหน่อยอึ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าไปหน่อยอึ๊บเลี้ยวเข้าไปหน่อยแล้วเลี้ยวเข้าสนามหน่อยลูกเลี้ยวเข้าไปทางนี้หน่อยครับ
มาทางซ้ายมาซ้ายซ้าย
ไปทางซ้ายหน่อยครับอ่ะ
ซ้ายเลี้ยวซ้าย
ทางซ้ายหน่อยครับ
เลี้ยวซ้าย
บังคับนอกนอกสนามแล้วลูกนอกสนามแล้วอ่าถอยได้ด้วยเออโอเคเก่งมากย้ายย้ายจุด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 
ซ้าย
เลี้ยวทางนี้ละครับ เดี๋ยวต้องแล้วแต่เขาอะ เดี๋ยว ไม่ออกนอกสนามสักที เออเล่นเองได้แล้วนะเนี่ยยายน่าจะดีใจนะ
ถ่ายคลิปส่งให้ยายถ่ายคลิปส่งให้ยาย จับเองได้แล้ว ไม่มีใครช่วยจับ
ทางขึ้นเนินนะแม่จับให้ไหมเอาไหม
ตรงนี้มีคนเล่นตลอดต้องระวัง
ลองขึ้นไหมอ่ะ ลองขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวแม่จับไว้อันปัง โอ้อันนี้สูง อ้าวจบแล้ว ก็เมื่อกี้ร้องวิววิววิว
ครับบ๊ายบาย
อันจะขึ้นตรงนี้อ่ะลองขึ้นดู เออเขาก็ขึ้นได้นะนี่ ซับ support หลังนิดหน่อย แต่ตอนลงสูงนะลูกค่อยๆลงนะ
ค่อยๆลงอ่า
ค่อยๆลงนะตังค่อยๆลงนะครับ
slope ลงแล้วนะ slope ลงแล้วนะ
โอ้ยเขาลงเองได้ ลงเองได้เนี่ยดู
อ่า ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
เมื่อกี้แม่ไม่ได้จับนะ
ขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
แม่แค่เหมือนเหมือนจะจับจับอันนี้เฉย
อ่าระวังตอนลงนะครับลง
ๆอ่ะค่อยๆลงนะปัง อ้าว อ่ะ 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 เออ ลงเองเลยดู เออ เออขึ้นลงเองเลย เออเออ เออ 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 เออเออ เย้ เออ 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 โอ้ขึ้นลงเองเลยอ่ะโอ้ ได้แล้ว ขึ้นลงเองได้แล้ว เก่งมาก
เก่งมาก
มีความพยายามไม่กลัว
เก่งมาก
มีความพยายามขึ้นลงเอง เก่งมากครับ อือหือ แป๊บเดียวทำได้แล้ว ค่อยๆนะคะ โอเค โอเคด้วยดู โอเค
อ่ะ
โอ้ติดใจติดใจ
ขึ้นเนิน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 
อ่ะแม่อยู่ห่างขึ้นแล้วนะ
ลงเนินลงเนินลงเนิน
ฟังเล่นดีเลยนะ
อ่ะลงแล้วนะลงแล้วนะลงแล้วนะ
โอ
ขึ้น
้
ขึ้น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 
เก่งจังเลยอ่ะ
ไหวไหมครับไหวไหม
อึ๊บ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 เย้ Airplane ใช่แล้ว airplane สนุกเลยวันนี้อันปัง เล่นได้ <laughs> เล่นได้แล้ว สนุกเลย ไฟเริ่มเปิดแล้วลูกเพราะว่าเดี๋ยวจะมืดแล้ว เริ่มมืด
ไปไป
ท้องฟ้าเริ่มมืด
อ่ะให้อันปังขี่ไปอีกทางหนึ่งขี่ไปทางนั้นแล้วก็กลับเลยแล้วกัน
ไป let's go
ให้อันปังขี่ไปทางนั้นแล้วก็กลับเลยดีกว่า
ไป come on this way and back home. You go this way and back home.
มามามาทาง นี้ทางนี้แล้วก็กลับกัน
It's going to be night time now. Uh, let's go. Gonna up, up, gonna up, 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 go up, go up.
ไหวไหมไหวไหมไหวไหม อีกนิดเดียว
Are you okay? Okay. เออโอเค โอเค
เก่งมาก โอเค
แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ